สวัสดีครับ พบกับพี่นุอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่นุจะมานำเสนอรถ SUV พี่บิ๊กใหญ่ของ Mazda เลยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Mazda CX-8 ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะครับว่า รูปลักษณ์หน้าตาของเจ้า CX-8 จะเป็นยังไงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น XD เครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,899,000 นะครับ ความกว้างนะครับ ดูสังเกตดูความยาวและความกว้างนะครับ ของเขาจะเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวโดยแท้นะครับ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ยังคงความนุ่มนวลนะครับ ช่วยด้วยช่วงล่างด้านหน้านะครับ อิสระ MacPherson strut นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ลองดูครับ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้วครับผม ด้านข้างก็ยังออกแบบตามสไตล์ของ Mazda นะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอิสระ multi-link นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ก็จะให้ความนุ่มนวลนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีมากนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ฝาเปิดของเราก็จะเป็นระบบไฟฟ้า เดี๋ยวพี่นุ้ยจะเปิดให้ดูนะครับ สัมผัสตัวนี้ นี่นะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำ ตามสรีระของผู้ใช้งานได้นะครับ เบาะก็แยกพับได้นะครับ ตัวนี้พับเป็นพื้นเดียวกันเลยครับผม ส่วน ตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ ดู เข้ารูปนะครับ ดูหรูหรา ปิด ก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของ CX-8 นะครับ ก็คือถ้าลูกค้าดาวน์ 25% ดอกเบี้ย 1.99% นะครับ 48 งวด แล้วก็ยังมีของแถมอีกมากมายนะครับ ที่สำคัญลูกค้าที่มีรถเก่านะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อสามารถนำมาตีแลกกับทางเราได้นะครับ ให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ยังมีงวดอยู่นะครับ ก็สามารถนำมาตีแลกได้นะครับ และที่สำคัญคือรับเงินสดกลับบ้านทันทีครับผม อย่าลืมนะครับ สนใจ CX-8 ติดต่อพี่นุได้ เบอร์โทรที่ 0835362642 Line ID NU4707 แล้วพบกันขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ